สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> นี่ขนมวุ้นเองนะคะ ตอนนี้ อยู่นาขนมวุ้นเริ่มขุดมันแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นขุดมันวันที่สองเนาะ มื้อวานนี้ขนมวุ้นบ่ได้มาขุดเนาะ เพราะว่าอยู่เบิ่งหนูโฟกัสเนาะ มื้อนี้ก็ส่งหนูโฟกัสเพิ่นไปเรียนเรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังจะไปขุดมันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ขุดเร็วกว่าที่เราคิดไว้พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ฝนมัน มันตกมาแล้ว เราย้านน้ำมันท่วม ย้านได้งมหาในขี้ตมเนาะ <laughs> เราก็เลยจะเริ่มขุดกันเร็วกว่าปกติเนาะ ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ไปเลย ฮะ มีด นี้เราก็ออกมาพักกันก่อนนะคะทุกคน ใกล้จะได้รถหนึ่งแล้วเนาะ ตอนนี้คนที่ฟันได้ก็ฟันไปก่อนนะคะ วันนี้เราเป็นคู่สีเหลืองนะคะ สีเหลือง วันนี้ก็สารเลือกตอนแรก ตอนแรกว่าจะใส่สีแดงแต่กลัวมันจะร้อนไป <laughs> แล้วก็เลยใส่สีฟ้ากับสีเหลืองแทน ตอนนี้เพิ่นก็กำลังจะไปขายเนาะ แต่ว่าบ่ได้ขาย บ่ได้ขายร้านแถวบ้าน เพราะว่าแถวบ้านยังบ่ทันเปิด แม่เพิ่นสิเปิดตอนไหนแม่สิ้นเดือน
ไปขายอยู่บ้านนั่นล่ะแต่ว่าคุณส่งคุณ
สนทางออกบ้านพู้นบ่
อืม
เปลี่ยนแล้วบ่
ไปขายมันที่หา
ตอนแรก ตอนแรกไปขายบ้านอัน
มันไปอยากค้านี่บ่ไปเอาบินเอาไปขายแต่เมื่อคืนบ่ทันได้บินอยู่
อืม เมื่อวานไปจักรถสองบ่
บ่ทันได้เงินอยู่
สองรถบ่เมื่อวาน
อืมสอง
มื้อนี้จักรถ
สอง
นี่รถที่สองแล้วบ่
เออ
ฮ่า ขุด หาบิลเนาะเพราะว่า
โอ้ขอคือเอากันโฮมบ่
ได้บิลมาบ่ได้เงินสดมา
บ่ได้แบกกันโฮมมาแบกกันโฮม
ตื้อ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 
มา ขึ้นมาใส่รถไปคัน
ตื้อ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  ต่อไปเราก็จะไป เอางานหม้องเถียงเนาะ หม้องที่มันเคย น้ำท่วม จะเอาออกก่อน บ๊ายบาย สวัสดียัง สวัสดีค่ะ สวัสดีไหมเอาดีๆ เอาดีๆนะ หนึ่ง สองสาม นี่ดิเห็นใช่ไหม อยากกินอีกจังเลย เอ้า <laughs> ให้ปลาดิ อืม แต่ว่าขอพักอยู่นะ นกเยอะมาก มีแต่กา น่ะ มันเต็มเลย ม่วนบ่ นี่เราก็ขุดไปได้ส่วนหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันค่ำแล้วจะกลับบ้านก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บ
จุ๊บ บ้า
นี่ขนมวุ้นก็กำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย